แต่ดีอะเจ้าของผับไง
โอ้โหโคตรเท่
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา reaction
เพลงประกอบซีรีส์ F4 Thailand ก็คือชื่อเพลง Best Life นั่นเองค่ะ
ซึ่งใครเป็นคนร้องก็คือนานินั่นเองค่ะก็มาฟังกันนะคะว่าจะร้องเป็นยังไงบ้างแต่คิดว่าน่าจะมีแรปเพราะว่าเขาจะแรปอยู่หลายๆใช่หลายๆเพลงโอเคไปดูกันค่ะคุณเจนเป็นคำว่าตบ
ชอบแรป
แต่ดีอะ
เราอะ
แต่กูเพลงในหัวกูเป็นเพลงอื่นแล้วตอนนี้
ยังมันยังไม่
นานี้มา ถ้าอะไรไง แต่ดีอะเจ้าของผับไง
โอ้โหโคตรเท่
Living is the best life. Let your glass up in the sky. Living is the best life.
อุ้ยโคตรเท่
เดี๋ยวมันประกอบตอนไหนวะ
อย่ากังวลไม่ว่าเรื่องใด
อยู่ในเรือปะ
อยู่กับช่วงเวลาที่แสนจะพิเศษและมันก็แสนจะ perfect. Living is the best
ไม่ใช่ว่ามีแรปนะอันนี้คือแรปทั้งเพลงนะ
มาใช้เวลาตอนนี้ไปด้วยกัน เราไม่ช่วยอธิบายให้ว่าเธอถูกใจกับ
ก็แรปอยู่ก็
เฮ้ยเท่
อะไรช่วง
แรปอยู่ดี
จัง
นี้
ก็ใช่ไงก็บอกว่าแรปทั้งเพลง
ไม่งั้นคงไม่ชีวิตสวยงามเหมือนกับคนที่อยู่ในทีวี Don't let it bring you down อย่าให้ใครทำ you down
ก็เพลงประจำตัวแต่ละคน
มองไปรอบๆเพียงแค่ look around the sun is rising the moon shine
แต่กวินเคยถ่ายตรงนี้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่กวินเพ
จำไม่ได้
Everything
ลงไอ้นั่นอะ
yeah คิดว่าถึงเวลาแล้วมัน
ปลายฟ้า
โลกไอเนี่ยโลกที่ไม่มีเธออะโลกที่ไม่มีเธออะ
กำลังดี เรื่องแค่รู้ไว้ก่อนมันไม่ใช่ตอนนี้
กวินอะ
ขอให้มันสนุกไปแบบแฟนซี
เหรอวะ กวินมันอยู่ในห้อง
ชื่อนอกเรื่องที่ชื่อกวินเลยที่ไม่ใช่ชื่อวิน
แล้วก็ถึงเวลาจะปรับแชมเปญ Turn the volume up แค่
Not me อะ not me
อยากจะฟังเพลง
อ๋อ
All the latest move แบบกันเอง Living is the best life.
ทำไมเขาชอบนั่งพื้นอ่ะ
Up in the sky.
เมื่อเขาก็นั่งเก้าอี้อยู่ปะกีไหมล่ะ
เนี่ยเขาชอบนั่งแบบเนี้ย <laughs> อ๋อ
อย่ากังวลไม่
ลูกเจ้าพ่อตรงไหนก็ได้ปะ
อยู่กับช่วงเวลาที่แสนจะพิเศษและมันก็แสนจะ
อ๋อ
perfect. Living is the best life มาใช้เวลาตอนนี้
กล้องก้าวร้าวมากเลยเนาะแบบเหวี่ยงอะ
Living is the best life.
อุ้ยน่ารักนะ
Living is the best
เขียนก่อน ดูทีวี
Living is the best life มาใช้เวลาตอนนี้ไปด้วยกัน
ขับหน้าเลน
คิดว่าถึงเวลาแล้วมันกำลังดี เรื่องแค่รู้ให้ก่อนมันไม่ใช่ตอนนี้ ขอให้มันสนุกไปแบบแฟนซี
อ่า
เดินไปมุมเลย one two three แล้วก็ถึงเวลาจะปรับแชมเปญ Turn the volume up ใครอยากจะฟังเพลง
เอ้ย มุมนี้ด้วยเห รอ
All the latest move แบบกันเอง
น่ารักนะ
มึง
Living is the best
แต่ไอ้ท่าเต้นเมื่อกี้โคตรเจ้าชู้
Let your glass up in the sky. Living is the best life. อย่ากังวลไม่ว่าเรื่องใด อยู่กับช่วงเวลาที่แสนจะพิเศษและมันก็แสนจะ perfect. Living is the best life มาใช้เวลาตอนนี้ไป
สายตาเนาะ ของแบบ
Living is the best life.
เออ
Let your glass up in the sky. Living is the best life. อย่ากังวลไม่ว่าเรื่องใด อยู่กับช่วงเวลาที่แสนจะพิเศ
เออไป
มึงเออ
Living in the best
อุ้ยเขากล่าวจบไง
ตอนนี้
อุ้ยอะไรอ่ะคุณเป็นกันชัยอ่ะเจนคุณเป็นหนุ่มกันชัยเหรอ
กูเต้นแล้วกูมึงเราต้องเปลี่ยนไฟป้าเป็นไฟกระพริบแบบเขาจะได้เข้าไปสู่
อ้าวพ่อเขาเป็นเจ้าพ่อไงมึง
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้ดู
เอาละค่ะทุกคน
MV Best Life นะคะชีวิตที่ดีที่สุดจบไปแล้วนะคะของน้องนะคะชื่อนานิร้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเพลงมันดีคือเรารู้สึกว่า
เบส ที่นานี้ใช่
this is the best life
<laughs> ใช่สุดท้ายมันก็จะวนในหัวตื้อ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 เต้นในผับได้
คือมันเป็นเพลงที่เหมือนแบบว่าติดอยู่ในหัว
เออ
ซึ่งเมื่อกี้เราอาจจะถ่ายผิดพลาดนิดนึงในการ
เออ
reaction คือเราควรจะเปลี่ยนไฟเป็นไฟเทค
เออว่ะ
ปุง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 เพื่อที่เราเดี๋ยวจะได้เข้าไปสู่วงโคจรของเพลงนี้ได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น
ใช่ แล้วก็เหมือนแบบในเรื่องเขาเหมือนเป็นลูกเจ้าพ่อเนาะแล้วมันเพลงแนวนี้ก็ดีละกวนตีนเจ้าพ่อไม่แคร์ใครนั่งตรงไหนก็ได้อะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ถูกต้องและที่ชอบที่สุดของนานี้คือมันจะมีฉากหนึ่งใน F4 เว้ยที่เหมือนแบบว่าทะเลอ่ะมันไปลบกล้องวงจรปิด
อ่ากูชอบมาก
แล้วชอบฉากนั้นที่สุดแล้วนานี้ก็แบบว่ามึงจะดูถูกเกินไปแล้วเฮียมันผมเลยมันผมเลยแล้วก็
ใช่ กูอยากรู้
อย่างนี้เลย
มัดผมมันช่วยอะไรวะกูอยากรู้เหมือนกัน
ฮะ มันปกตาไงมันมองไม่เห็นไงมันก็เลยต้องแบบว่ามึงจะดูถูกเกินไปแล้วมึงจะดูถูกเกินไปแล้ว
ต้องดึง ก็คือเราเล่านอกเหนือจาก MV ไปเนาะแต่ก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่คือชอบฉากนั้นแต่ว่าจริงๆในเนี้ยคือทุกอย่างน่ารักโอเคปกปิกดี
ใช่โอเค ก็ ดีใช่ปุ๊กปิ๊กคือดี
ใช่ ปุกปิกก็น้องปุกปิกเฮ้ยแล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่นอนอยู่บนสระแล้วตาแป๋วแล้วก็มองกล้องอ่ะอุ้ยน่ารักมากเลยนะปุกปิก
แต่กูชอบการโยกของไหล่เขาอะที่แบบมันจะมี
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
งานกูว่ากวนตีนดิไปเต้นในผับมันน่าจะแบบถ้าไปโดนตีนอะ <laughs> ก็ลองดู
โอเคค่ะ
ได้ก็ได้แหละโอเคก็ประมาณนี้เนาะสีสันก็ดีนะก็โอเคเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนตาม character เขาโอเคก็ถ้าใครชอบการ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
reaction ของเพลงนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ The Moment Chill แล้วไปดูเพลงนี้เต็มๆได้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เพลงนี้ไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะ
ก็มีใครนะคะอยากจะคอมเมนต์หรือพูดคุย topic กับเรานะคะในเรื่องของ best life นะคะชีวิตของคุณดีอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย